ครับในช่วงนี้นะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีความคึกคักนะครับนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็มีการกระจายตัวของนักท่องเที่ยวไปทั้ง7็อำเภอไม่ว่าจะเป็นอำเภอปลายอำเภอปงางวะผ้าอำเภอเมืองอำเภอขุนยวมอำเภอแม่ลาน้อยอำเภอแม่เสลียงแล้วก็อำเภอขบเมยนะครับโดยเฉพาะจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือทุ่งดอกัวตอง อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งกำลังบานสะพังร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวนับวันแลนับหมื่นคนนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัยนะครับเส้นทางสะดวกสบายนะครับแล้วก็มีจุดให้ชมปุ่งดอกบัวตองได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ สำหรับสถานการณ์การท่องเที่ยวของจอังหวัดแม่ฮ่องสอนในช่วงนี้นะครับมีความคึกคักนะครับคาดว่าสิ้นปีนี้เราจะมีนักท่องเที่ยวสะสมไม่ต่ำกว่า1.2ล้านคนนะครับแล้วก็มีรายได้จากการท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า6000ล้านบาทครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็คึคกคักนะครับที่ดอยแม่อูคอนะครับมาชมทุ่งดอก,กัวตองที่อำเภอขุนยวมกันนะครับก็สามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวชมได้นะครับไปจนถึงประมาณกลางเดือนธันวาคมนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีฝนตกลงมาก็ยังมีทุ่งดอกไม้สีทองบานสะพั่งต้อนรับท่องเที่ยวอยู่ครับ